ท่านแม่ หนูมีเรื่องสำคัญที่หนูจะต้องมาบอก ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่ลูกจะเข้ามาด้านใน ในป่าพวกเผ่ากอบบินน่ะ กอบบินเหรอ พวกนั้นมันเป็นแค่ monster ชั้นต่ำ ทำไมเราจะต้องไปสนใจด้วยล่ะ ท่านแม่ เรื่องนี้หนูจะต้องรายงาน เกี่ยวกับเผ่ากอบบินที่อยู่ในป่าน่ะ ตอนนี้พวกมันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ผู้นำใหม่เหรอ ดูเหมือนว่าจำนวนกอบบินจะยิ่งมากขึ้นแล้วสินะ ทำไมลูกถึงไม่ออกไปจัดการนี่ล่ะ เรื่องนั้นหนูพอที่จะเข้าใจนะ แต่ว่าหลังจากที่หนูไปสำรวจ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหมียักษ์หรือว่าหมูป่า ทั้งหมดถูกกลุ่มกอบบินจัดการทั้งหมดเลย หนูเลยมีความคิดว่าเรื่องนี้มันแปลกอยากเห็นให้ชัด แล้วก็เมื่อไม่กี่วันก่อน หนูยังเห็นมากับตาของตัวเองว่าหัวหน้าเผ่าโดนฆ่าไปด้วย เรื่องนี้หนูเลยมีความคิดว่ากอบบินตัวนั้นที่ขึ้นเป็นผู้นำตัวใหม่น่ะ จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างแน่นอน เก็บกวาดให้หมดซะ และเหลือกอบบินเพียงแค่ สองถึงสาม ตัวเท่านั้นก็พอ ยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ เนื่องจากกอบบินเป็นยาชูกำลังได้อย่างดีเลยน่ะ หากเป็นไปได้แม่อยากได้มันเป็นกลับมาด้วย เจ้าหญิงผู้แสนดี หากลูกสามารถทำได้เดี๋ยวแม่จะตบรางวัลให้ ลูกอยากได้เหมือนแม่บ้างไหมล่ะ โอ้แม่อะโอเคก็ได้ งั้นเดี๋ยวคืนนี้หนูจะไปตรวจสอบดูอีกทีนึงก็แล้วกันนะ
หัวหน้าครับ เราได้ไปตรวจสอบหมู่บ้านเอลฟ์มาเป็นที่เรียบร้อย ทั้งหมดมีอยู่ที่ประมาณ สามสิบ หลังครับ แต่ว่ามันอยู่บนเขา ดังนั้นพวกเราเข้าถึงได้ยากมากเลยครับ โอเค ถือว่าทำได้ดีมาก งั้นเดี๋ยวฉันจะให้รางวัลเป็นเอลฟ์สักสองตัวก็แล้วกัน ถ้าหากเราสามารถเอาชนะเผ่าเอลฟ์ได้แล้วแล้วก็นะ แค่นั้นยังไม่พอ แต่ก่อนออกรบเดี๋ยวฉันจะให้อาวุธกับพวกนายติดตัวไปด้วย หมู่บ้านของเอลฟ์ทั้งหมดมีอยู่ที่ สามสิบ หลัง หากโดยเฉลี่ยแล้วก็ หนึ่งหลังตกประมาณสองคนแล้วก็มีไม่ต่ำกว่า หกสิบ คนแน่ๆ หากนับเป็นเพศหญิงก็น่าจะประมาณครึ่งหนึ่ง แค่นั้นยังไม่พอ แต่ว่ายังมีเด็กสาวอีกด้วย อาจจะถึง เจ็ดสิบ คนเลยก็ได้ ก่อนหน้านี้เราได้สั่งให้เหล่ากอบบินไปทำการไล่ล่าเอาแร่เหล็กกลับมา และก็ไล่ล่าเกี่ยวกับพวกสัตว์ป่ามาอีกด้วย เพื่อที่เราจะอัพเลเวล ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถเอาชนะคนในหมู่บ้านเอลได้เลย มันเลยเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้ ไม่อย่างนั้นเลเวลของเราก็จะไม่อัพ แค่นั้นยังไม่พอ แต่เราจะต้องหาอาวุธให้มากขึ้นอีกด้วย เพราะเอลแต่ละตัวนั้นมันเก่งเสียเหลือเกิน แต่ก็นะ เนื่องจากตอนนี้เรามีระบบได้ช่วยเหลือความสามารถของเราไม่เป็นสองรองใครแน่นอน โอ้ระบบใหม่แล้วนะ ภารกิจที่เราจะได้รับเพื่อทำให้กองทัพกอบบินแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น จะต้องโจมตีเผ่าเอลให้ประสบความสำเร็จ โดยเป็นการซุ่มการโจมตีทำให้อีกฝ่ายไม่รู้ตัว แต่ว่าถ้าหากเอลรู้ตัวว่าคุณจะไปโจมตีแน่นอนว่าคุณจะตาย เนี่ยเหรอคือภารกิจ หากชนะก็รอด หากแพ้ก็ตายสถานเดียว พร้อมกับเผ่ากอบบินที่เหลือทั้งหมด แต่ว่าจากที่เราอ่านมาเมื่อกี้ เอลมันจะรู้ได้ยังไงล่ะ ถ้าหากไม่มีคนมาสอดแนม หมายความว่าอาจจะมีพวกเอลอยู่แถวนี้คอยซุ่มมองอยู่สินะ ตราบใดที่เราเพ่งเล็งไปที่หู แน่นอนว่าหูเราก็จะดีกว่าปกติ ตรงนั้นเองเหรอ
จริงๆด้วย กอบบินที่เป็นหัวหน้าเผ่าตัวใหม่มันแข็งแกร่งมากกว่าเดิมตั้งเยอะน่ะ ถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน เฮ้
จริงด้วย หัวหน้าเอล เอลเพศหญิงครับหัวหน้า
ร่างกายขยับไม่ได้ หรือว่าจะมียาพิษอยู่ด้วย
อ้าวอ้าว เธอเองก็คงไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะจับเธอได้ เธอเนี่ยปรากฏตัวในเวลาที่เหมาะสมซะเหลือเกิน นำพวกนี้กลับไปให้หมด เดี๋ยวฉันจัดการต่อเอง